สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้ทำไมนะ
วันนี้เราไป ท่องเที่ยวแล้วก็แวะซื้อ
ไม่ใช่ จะบอกว่าวันนี้เป้าหมายของเราคือเราจะไปเซ็นทรัลจันทบุรี คือเซ็นทรัลจันทบุรีเขาเปิดใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้ว เรายังไม่เคยไป ทีเนี้ย เราก็เลยอยากไปเพราะเป็นวันหยุดพอดี ประจวบเหมาะกับคุณผู้ชายเขาแวะทุกเซเว่นจ้ะ แวะเพื่อจะหาอะไรจ้ะ
ไปหาล้อนี่ได้ล้อมา
สรุปเราแวะไปเป็นสิบเซเว่นนะคะ จากระยองถึงจันทบุรีได้มาอันเดียว
อืม
ซึ่ง เราแอบแง้มดูแล้ว มันไม่ใช่สีทอง
เออ
ทีเนี้ยก็ต้องมาลุ้นว่าสีอะไร
ในกลุ่มในกลุ่มเขาบอกว่าเป็นกระบะแดง
ลองแกะดูไหม
เออเดี๋ยว
แกะดูก่อน
เออดูว่าวันนี้เรา
แล้วก็ตามอันอื่น
เราได้ไปช้อปปิ้งอะไรบ้าง
อันนั้นได้มาจากเอ่อโรบินสัน
เออเราเป็นสันตืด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 
เราไม่ได้ ใช่ ที่ที่เซ็นทรัลไม่มี
เป็น ที เอช สองคันตืดตืด เออี
ใช่
คันหนึ่งตืดตืด
ใช่
แล้วก็กระบะเซเว่น
อันนี้เราซื้อมาจากเซเว่น
กระบะขาวดำแล้วก็ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ก็จากเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาไหนไม่รู้จำไม่ได้
สองคัน เออแต่ทุกทุกเซเว่นมีไปหมดเลยไปรษณีย์อ่ะ
ใช่ มีทุกเซเว่น
หาง่ายเลย
อันนี้เราจะซื้อมาเก็บไว้
เอออันนี้เรามาลุ้น นี่ไม่ได้เราลองแงะ แงมแงม
คือเราแอบแง้มดูแล้วแหละ มันเป็นสีแดง
เออไม่รู้ว่าเป็นในในกลุ่มบอกว่ารหัสอันเนี้ย มันจะเป็นกระบะ
ไม่โฟกัส
โฟกัส
อืม โอเค โฟกัสแล้ว
อ่า ตืดๆเป็นกระบะในรหัสเนี้ย เดี๋ยวเราแกะดูก่อนว่ามัน จะเป็นกระบะจริงไหม
แต่ว่าเราหาตั้งแต่ระยองทั้งขาไปขากลับเลยเนาะ
อืม
คือเกินสิบเซเว่นอะ
เออมันก็ไม่ค่อยมี
ไม่มี ไม่ใช่ไม่ค่อยมี
มันของเขา
ไม่มี
อืมของเขาวางน้อยป่ะ
เหมือนคันนี้เราได้มาจากไหนอะ จากเซเว่นไหนนะ
อืม
จำไม่ได้อะ
ไม่รู้แถวนายายอาม
อ๋อ แถวแถวนายอาม เออ ใช่ใช่
รหัสนี้ด้วยนะรหัสอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
แต่มีน้อยมีไข่
ระวังมือระวังมือ
บางเซเว่นก็ไม่มีเลยของเล่นน้อย
ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะเป็นกระบะแดงไหมดีแม็กแดงแดงไหมแดง
เป็นสีแดงแหละ
แดงวะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคือแดงอะไร
เหมือน ลุ้นไพ่เลย
<laughs>
อ้าวกลับหัวอีก ไม่น่าใช่วะ
คิดว่ามันเป็นรถเก๋ง แต่รถอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย พอร์ตเหรอ
มันคืออะไร ดูซิ ดูซิ แกะออกมาดูซิ
นึกว่าดีแม็กแดง เป็นพอร์ต
มันสีแดงเหรอทำไมฉันมองมันเป็นสีส้มๆจังเลยอ่ะ
เออสีส้มไหม สีสี
เออ
ของสีส้ม
ไม่รู้สิหรืออาจจะแดง ทำไมสายตาเราไม่ดีแล้วแน่
พอร์ต ไนน์วันวัน คาเรล่าเอส
อืม
อ่า
ประตูเปิดได้นะมาเปิดเปิดแง่ให้แง่ได้ปะ
ได้ได้
ชึบ
ของ majorette ประตูเปิดได้หมด
เปิดแง้งได้อีกแง้ง เปิดได้อีก
เดี๋ยวหัก เฮ้ยเอาละเดี๋ยวหัก นี่
ก็โอเค ก็สวยก็สวยอยู่ฝากระโปรงเปิดได้ไหม
ก็สวยอยู่นะ เออ เออฝากระโปรงเปิดได้ด้วย
ใช่ป่ะเปิดข้างไหน
นี่
เฮ้ยฝากระโปรงเปิดได้ เออแล้วครั้งที่แล้วฝากระโปรงเปิดได้ไหมเราไม่ได้
อืม ไม่น่าได้มั้ง
เอออันนี้ฝากระโปรงเปิดได้นะคะ
เออเหมือนตื่นเต้นในของ majorette เนี่ยปกติมีแต่ Hot Wheels อืมละเอียดดีอยู่นะ ไฟหน้าไฟท้ายมี ล้อยางล้อยางไหม ล้อยางด้วย อืม โอเคอยู่ นะครับ
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้ไม่ไม่ตื่นเต้นเลยไม่ลุ้นเลย
ไม่ตื่นเต้น ไม่หา
ไม่อ่าเลยไม่ได้สีอะไรนึกว่าได้กระบะแดงได้จะหาอะไร
<laughs>
โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไร จริงก็อยากแกะอันนี้นะเดี๋ยวไว้คลิปอื่น จะแกะ รถนี้มาดู โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ ไปแล้วจ้า